โอ้ทุกคนวันนี้เราพาพี่เป็ดมังกรคิงคองมาเล่นกับแกะนะคะ sheep นี่คิงคอง sheep ของเรา ว้าว นี่เลยเล่น เดี๋ยวเราพาเป็ดอีกตัวหนึ่ง duck สวัสดีพี่แกะทำอะไรเอ่ย ตัวต่อไปเป็นพี่มังกรดาวก่อน สวัสดีพี่แกะขออยู่ข้างหลังหน่อย ขอขี่หลังหน่อยนะ โอ้ นี่เราให้พี่ มังกรขี่หลังแกะไปเลยไหนพี่คิงคองด้วย ทุกคนดูดิว้าวขี่ได้เรียบร้อยแล้ว โอ้เหลือพี่เป็ด ดักของเราไหนอยู่ข้างล่างดีกว่า นี่เขาเต้นอยู่ตรงตัวพี่แกะชีฟของเรา โอเควันนี้เราลากันไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะบ๊ายบาย